สวัสดีครับ เช้านี้ก็มาพบกันกับตาอี๊ด อีทซี๊ดนะครับผม background ด้านหลังก็คงอาจจะคุ้นตากันกับของชาวราชบุรีนะครับผมอันนั้นมันก็คือเรื่องราวของเขามันก็ผ่านไปตาอี๊ดมาทำงานของตาอี๊ดนะครับผมก็เลยโอเค ได้ concept ที่ตรงนี้ที่มันสวยนะครับก็เลยวันนี้ตาอี๊ดจะมีเมนูง่ายๆเอามาทำนะครับผม ตาอี๊ดมีเพียงแค่หม้อ นะครับหม้อลูกเนี้ย ตาอี๊ดอยากจะกินกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับผมก็อยากจะทำในแบบโบราณที่สมัยแต่ก่อนที่ แม่ของตาอี๊ดเคยทำให้ตาอี๊ด ทานนะครับก็จะเป็นเครื่องปรุงก็จะแบบง่ายๆแบบบ้านๆเลย วันนี้ตาอี๊ด ก็จะมาทำ ในรูปแบบนั้นนะครับที่แบบแม่เคยทำให้ทานนะครับ ก็มันจะเหมือนถ้าเกิดคนบางคนก็อาจจะพูดว่าเป็นโบราณละนะครับเครื่องปรุงก็ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายแต่ รสชาติอร่อยแน่นอนครับกับสูตรของตาอี๊ด อีทซี๊ดนะครับผมป่ะเดี๋ยววันนี้ ตาอี๊ดจะไปทำเมนูกุ้งอบวุ้นเส้น ให้ได้กินกันนะครับผม โดยใส่ในหม้อลูกนี้นะครับ ป่ะไปกันกับตาอี๊ด อีทซี๊ดนะครับผมกับเมนูวันนี้ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับผมแบบโบราณโบราณเลยป่ะไปกันกับตาอี๊ด อีทซี๊ดครับ ค่อนลงไปหน่อย นะครับเอาไปลอง สมัยก่อนตอนที่แม่ทำไม่มีนะครับเบคอนแต่สมัยนี้มี แต่อีอยากจะลองเอาใส่ลงไปด้วยนะครับ ลองล่างนะครับ เพราะข้างล่างนี่คือมันหมูแล้วนะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเบคอน แล้วก็ตามด้วยขิงนะครับ นี่สูตรของแม่เลยนะครับที่เคยทำให้ผม ทานเมื่อตอนผมเล็กๆนะครับก็คือเป็นสูตรดั้งเดิมเครื่องปรุงเราก็แบบง่ายๆไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับ ตัวอย่างที่ตาอีทปรุงให้ดูนะครับ วันนี้ตาอีทใช้เป็นกุ้งขาวนะครับ นี่กุ้งขาว เราก็แบบง่ายๆเลยเป็นตัวๆ นะครับแบบบ้านๆนี่แหละครับใส่ลงไปนะครับ ใส่กุ้งลงไป นี่นะครับ <coughs> วุ้นเส้นที่เราหมักมา ที่เราหมักทำน้ำหมักนะครับ คือกุ้งเนี่ย เรื่องของเรื่องปุ๊บเนี่ยน้ำในนี้มันจะมีอยู่แล้ว เราไม่ต้องเอากุ้งมาแช่ในน้ำหมักนะครับเดี๋ยวน้ำพวกนี้มันจะซึมเลยลงไปในตัวกุ้งเองนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับวุ้นเส้น แล้วเราก็เติมน้ำลงไปหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตะอีดอบในหม้อเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยสิ่งนี้นะครับก่อนจะปิดฝาสิ่งที่ขาดไม่ได้คือใบต้นโอกับต้นหอมนะครับ โรยไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ปิดฝาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวรอสุกโอเคนะครับสักประมาณ20 นาทีนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดฝาดูว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับกับสูตรของตาอีทวันนี้นะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นสูตรแบบโบราณครับผม
Okay.
ครับผมเดี๋ยวตามไปดูตอนเสร็จแล้วนะครับครับ นี่เป็นไงควันขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะคนดูนะครับ นี่กุ้ง นี่เป็นไงนะครับนี่กุ้งอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตาอีทจะคนเลยนะครับ ยังไงข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่ไหม้นะครับเพราะว่ามันเป็นมันหมู นี่เห็นไหมนะครับ นี่หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มากุ้งมากุ้งขึ้นมานี่เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้เบคอนนะนี่เบคอนนี่กุ้ง นะครับ นี่นะครับผมหน้าตากุ้งอบวุ้นเส้นของตาอี๊ด อีทซี๊ดนะครับ นี่นะครับกุ้งอบวุ้นเส้นของตาอี๊ดก็เสร็จเรียบร้อยละ สูตรเนี้ยสูตรง่ายๆนะครับเอาไปทำขายได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็ไปดูวิธีการทำของตาอีทว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เส้นจะเหนียวมากตาอีทใช้เป็นวุ้นเส้นสดเขาเรียกสด มันจะนิ่มมาแล้วจากที่ร้านนะครับ ไปหาเลือกดูว่า แต่ละยี่ห้อมัน วุ้นเส้นมันจะไม่เหมือนกัน นี่กุ้งนะครับ เมนูของตาอีทมีแต่กุ้งนะครับช่วงนี้ นะครับเดี๋ยวตาอีทจะชิมให้ดูนะครับกับเมนูง่ายๆนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับมีหม้อลูกเดียวก็ทำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำใส่เตาถ่านเหมือนตาอีทนะครับ คือเดี๋ยวตาอีทจะชิมให้ดูเดี๋ยวตาอีทเขาขยับหม้อมานิดนึงนะครับมันร้อนเกินละ โอ้โหค่อนข้างร้อนมากนะครับ นี่เป็นไงควันขึ้นเป็นกุ่นเลยนะครับ ตกลงกินเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ยผมว่าร้อนแน่ๆแหละ นะ แต่การันตีว่ากินได้แน่นอนแล้วรสชาติอร่อย แบบแรกตอนนี้ขอกินกุ้งก่อนแล้วกันใช้มือเลยแล้วกันนะครับ ร้อนครับร้อนครับ กินทั้งเปลือกเลยครับ ผมกินเข้าไปแล้วผมนึกถึงตอนนี้ผมพูดตรงผมนึกถึงแม่ผมเลยแหละ เนี่ยรสชาตินี้ครับแม่ผมทำให้กิน เป็นเมนูที่แบบง่ายๆนะครับของผมที่ผมทำเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมาย ไปดูในช่องนะครับ ใครอยากจะทำขายนะครับ ไปดูสูตรตาอี๊ดได้เลยง่ายๆเครื่องปรุงอะไรไม่ต้องเยอะและไม่ต้องลงทุนมากมายนะครับ แต่รสชาติที่ออกมาเกินกว่าสิ่งที่เราใส่เครื่องปรุงลงไปเชื่อตาอี๊ดนะครับผมกับเมนูของตาอี๊ดวันนี้นะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับแบบง่ายๆสไตล์ตาอี๊ดยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่องของตาอี๊ด อีทซี๊ดด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายครับ